ทำแต่เรื่องแต่เยีายสรดเลยอนะไรเงี้ยแต่ไม่ไม่ใช่น<อ>คนม<า>ไม่ใช่คนที่มาขอสัอหานะไม่ใช่ค่ะคนที่มาขอหาพรละมานี่เป็นน้องชายของเพื่อนนะคะในฝันนะคะอ๋อแล้วเพื่อนเพื่อนนี่เป็นผู้หญิงผู้ชายผู้ชายค่ะแล้วก็คนที่มาขอซื้อได้ก็เป็นผู้ชายก็เป็นผู้ชายเหมือนกันค่ะรู้จักจก <persone S 1> ันรู้จักกันมานานแล้วป่ะค่ะก็เป็นเพื่อนในฝันก็จะเป็น่ันตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมมาค่ะอ๋ออยู่ภูเก็ตใช่ป่ะหนูอยู่ภูเก็ตแต่เพื่อนนี่อยู่ตรังอะค่ะ อยู่ตรังค่ะเขาศึกษาเรียนรู้อิสลามอยู่เปล่าอือคือตั้งตั้งแต่เรียนจบมานี่หนูไม่ได้มีความติดต่อ,อก,กับเพื่อนคนนี้เลยแต่ว่าโอเคเขาเขาเขามาขอสัจจะเราให้หรือเปล่าให้ไปค่ะเออเดี๋ยวเดี๋ยวในฝ่ายเนี้ยก็คือว่าหนูไปถามป้าว่าป้ามีผ้าละหมาดให้เพื่อนไหมอขอละหมาดหน่อยแต่ในขณะที่ป้าหาให้เนี้ยก็ก็มีเสียง ตะโกนกลับมาว่าได้แล้วหนูก็เลยไม่ได้หนูก็เลยไม่ได้เป็นคนยื่นผ้าละหมาดให้เขาว่าค่ะอืมคนคนนี้กําลังศึกษาสนใจอิสลามแล้วเขาเคยมาถามเราไหมแล้วเราปฏิเสธไม่สอนเขาอืคือไม่ได้มีการติดต่อเลยอะค่ะจู่ๆก็ฝันอะไรเงี้ยค่ะแล้วแล้วหมายถึงว่าไม่ได้ติดต่อมานานแล้วใช่ค่ะก็ลองลองลองสอบถามดูว่าเขาเดี๋ยวนี้เนี่ย เขาเดี๋ยวนี้เป็นยังไงสนใจอิสลามหรือเปล่าแต่นิฐานว่าเขาเนี่ยเขาเคยติดต่อเราแต่เราเหมือนกับไม่สนใจเขาแล้วก็ไม่ได้สนองตอบเขาเขาจึงไปหาข้อมูลเกี่ยวกับอิสลามจากคนอื่นลอง,อล,องลองไปดูเขาสิตอนนี้เขาอาจจะแ,<ต>แต่ว่าแต่ว่าในใน,ในความเป็นจริงเมื่อก่อนนู้นนะคะที่ว่าน้องน้องของเพื่อนหนูก็ไม่ได้ไปสนิทมาคุ้นอะไรกับเขาเลยอะค่ะ แต่พอในฝันเนี่ยคือรู้ว่าสองคนนี้เป็นน้องของเพื่อนนะค่ะนี่แหละเรื่องแปลกๆแบบนี้ก็มีเยอะะค <c oughs> เรื่องแปลกๆแบบนี้ก็มีเยอะครั <c oughs> บผมลองดูลองลองติดต่อกันหรือเปล่าเดี๋ยวนี้ติดต่อกันหรือเปล่าเจ๊คะในๆก็โทรติดแล้วเมื่อกี้หนูฝากคําถามไปแล้วหนูหนูขอถามเกี่ยวกับครา่เดี๋ยวก่อนฝันนี่ยังไม่จบนี่ติดต่อกันได้เปล่า อายังค่ะไม่ได้ติดต่อเลยค่ะเพราะหนูไม่รู้จะติดต่อยังไงเหมือนกันค่ะเพื่อนเพื่อนเขาที่เป็นพี่ชายหรือน้องชายเนี่ยติดต่อกันนึ่ไติดต่อเลยค่ะอืมเพราะว่าที่ว่าหนูหนูอยู่ที่ีก็ฝันอยู่ที่ีก็ฝันหนูไปหนูไปจังหวัดตรังกับครอบครัวค่ะแล้วหนูก็ชี้ให้แฟนสามีดูบอกว่าเนี่ยทางเข้าบ้านเพื่อนเนี่ยเข้าทางเนี้ยก็นั่นคือเป็นบทสนทนาที่ว่าเกี่ยวกับเพื่อนคนนี้ย แต่แต่ตั้งแต่จบมัธยมมาหนูไม่ได้มีการติดต่อกับเขาเลยเพราะว่าไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหนทําอะไรอะไรเงี้ยค่ะลองดูที่คนนี้เขาอาจจะรับอิสลามแล้วก็ได้แต่ดูเหมือนแล้วว่าคนคนนี้กำลังกำลังหาทางของอิสลามอาจจะยังไม่ได้รับก็ได้กำลังหาทางของอิสลามนะครับไม่แน่นะครับในสังคมของเราเมื่อวันซืนวันซืนก่อนนี่นะครับคุณโตไปงานที่ไหนนะ ที่ไปเจอดารามีงานที่ไหนนี่แกไปที่ไหนแล้วก็ไปเจอผู้หญิงที่เคยเป็นดาราที่เคยทํากิจกรรมด้วยกันอ๋อเหรอคุมอ้มีจับคุยคุ้มีจับนะครับรเขาเออเขาบอกพี่โตจาหนูได้หรือเปล่าเขาก็มึนนะเาว่าหนูนี่ที่ออกก๊ขอกก๊อกก๊โฆษณาชิ้นนั้นนั้นเป็นมุสลิมมาแล้วอัลฮัมดุลห์คือโดยไม่คิเขาเออเขาตกใจแล้วก็เอะเอะ อย่าอย่าดูประหลาดนะครับบางทีอัลลอฮ์จัดการอะไรบางอย่างถ้าเราอยากได้ผลบุญเนี่ยก็ขอให้มีส่วนร่วมในการให้ทางนํากับคนที่กําลังหาทางนําอยู่ในโลกนี้นะครับคําถามที่สองด่วนหน่อยนะครับค่ะก็คือว่าเป็นมีมีตต้ค่ะก็คือเขาไม่สบายนอนปวดอยู่เป็นเป็นปีแล้วค่ะแต่ว่าช่วงหลังๆมาเนี่ยเขามีพฤติกรรมแปลกๆตรงที่ว่าเขาชอบ เอามือชี้ไปบนคันบ้านนะคะแล้วจะทําเสียงดังแบบแต่ว่าโต้พูดไม่ได้แล้วนะคะแล้วจะคือทำสัญ,ญลักษณ์บอกว่าให้ <c oughs> ให้ให้ดูบนคันบ้านแต่ไม่มีใครกล้ามอง่ะคะเพราะว่าเวลาน้องชายเปิด q อ่านให้ฟังเปิดอ่นานหนังสือนู่นนี่ให้ฟังโ <c oughs> ตจะเสียงดังนะคะอายุเท like ่าไหร่ครับตออนี่ประมาณเจ็ดสิบกว่าแปดสิบแปดสิบห้าค่ะ แล้วก็นอนปวดมาประมาณสี่ปีะะแล้วค่ะละมาดอยู่เปล่าต้ไม่ไม่แน่ใจเพราะหนูอยากหนูอยู่ต่างจังหวัดโต้อ,อยู่ที่อีกจังหวัดหนึ่งอะค่ะเวลาหนูกลับไปก็ไม่ไม่ได้ดูสิถ้าถ้าละมาดอยู่ก็อินชาอัลลออาการไม่มีอะไรมากมายถ้าละมาดอยู่สม่ําเสมอนะรู้ตัวนะแต่ถ้าไม่ละมาดเลยอะนะอันนี้ก็ก็ต้องซักประวัติอีกนิดนึงค่ะ ว่าโต๊ะเป็นยังไงเกี่ยวข้องอะไรเคยมีของเคยปู่ย่าตาเคยเลี้ยงยินเขาเคยเลี้ยงยินเขาเคยทํานูรีอะไรที่<ด>ที่หนูสอบถามมานะคือว่าโต๊ะเคยเคยเอาหนูไม่แน่ใจว่าเป็นวิชาของกาเฟิหรือเปล่าเมื่อก่อนนะคะที่ว่าเขารักษาเรื่องมาค่ะของด<อ>ูอ,อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า,าม,มัมเป็นโลกแต่สมัยพวกหมูเด็กๆนู่นนะคะ งูสวัสดในพวกงูสวัดิ์ใช่ใช่ครับก็นี่เราไปซักให้ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยก็แสดงว่านั่นคือวิชาค้างก็ต้องตต้องต้องให้มีคนไปคุยกับตตนเนี่ยให้เตบาบัดตัวซะค่ะแล้วก็เริ่มละหมาาเริ่อม่มากุรอ่านชอลเหรอเรื่อยๆนะครับอินชอลเหรค่ะครับผมครับขอบคุณมากนะครับยัยนนครับสสองความยกุมครับลูกสาวผมคนคนรองเนี่ย มักจะชี้ไปที่ประตูมอนสเตอร์มอนสเตอร์บอกเนะี่ยมีสัตว์ประหลาดสัตว์ประหลาดแล้วมันชี้ตรงที่เดิมบ่อยๆหลายไหนหุ่นนะเชฟแต่มันเด็กไงมันยังเล็กๆจะเล็กๆอืมไม่มีคำตอบไม่เด็กๆเด็กๆเด็กนี่มันไม่ไม่ไม่เห็นหรกอะไรประหลาดประหลาดนะไม่ค่อยเห็นไม่คนะ่อยเห็นใช่ครับสงสัยฟังฟังฟังเรื่องมากแต่ดูดู <c oughs> โรคมืดบ่อยกันไหบ <c oughs> ดูการ์ตูนมากอยากทราบว่าหมอรักษาโรคมือสามารถฆ่ายินในทางการรักษาได้เลยเนี่ยมีไหมมีและเรื่องนี้ท่านมามอิมมอิมนูใจเมียครับได้พูดถึงเรื่องนี้อย่างละเอียดเลยพูดถึงกติกาหลักการที่จะจะ,จะมีสิทธิ์ที่จะเผายินด้วยกุรอานแล้วก็มีการพูดถึงเรื่องนในหนังสืออากามุลมุรจันฟิอากาม,ลม,ากามิลจนันที่พูดถึงเรื่องหลักการฆ่าย,ยินนะครับซึ่งเรามองไม่เห็น แต่ผลที่มันได้มานี่มันพิสูจน์ได้หลายอยา่างนะครับซึ่งไม่สามารถฟันธงร้อยเปอร์เซนต์ว่ามันเกิดขึ้นจริงหรือไม่แต่ผลที่เราเห็นนี่มันมีความชัดเจนนะครับก็คือการที่หายสิน้นซึ่งอาการต่างๆที่มันร้ายแรงมากครับร้ายแรงถึงขั้นที่บรรดามหมอทั่วโลกนี่รักษากันไม่ได้ก็เกิดขึ้นจากการที่เราต้องจัดการยินเลยเพราะส่วนมากจะใช้หลักการนี้จาก การที่ไม่สามารถเจอของได้แล้วจะต้องจัดการหยินที่เฝ้าของอก็คือหยินที่อยู่ในตัวคนป่วยครับให้ออกก็ไม่ยอมออกส่วนมากก็จะต้องต้องเผาครับนะครับอา้ามีพี่สาวบอกพี่น้องคนนี้บอกว่าการขอดูอาอัลลจะรับดูอาของเราแค่สามสิบห้าเปอร์เซ็นจริงไหม <laughs> ไม่มครับฮาดีสเนี่ย <laughs> แต่อันนี้บอกว่ราอัลรับหมด อัลเรารับดูอาทุกอันเนี่ยที่ตรงเงื่อนไขนะเงื่อนไขก็คือไม่ไม่ขอดูอาไปทาร้ายคนอื่นไม่ขอดูอาในสิ่งที่มันช่วร้ายขอดูอาให้มีบุรีขอดลยมีละไรนี่เราไม่รับอีกแล้วนะครับแล้วก็ขอดูอาก็ต้องมีริสกีที่ฮาลาลลขอดูอาถ้าตรงกับเวลามุสลิมอับไม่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 ประกอบกับสิ่งที่มันผิดผิดหลักศาสนาอย่างกินเหล้าแล้วขอดูอาเงี้ยนี่ไม่ไม่ได้ถ้ามันครบเงื่อนไขอัลลอฮ์จะรับบทครับ แต่เที่ยวรถจะให้เนี่ยไม่จําเป็นต้องได้ตามนั้นไม่เป๊ะขอรถไม่รถมาพรุ่งนี้หรืออาจจะไม่มาเลยาจะไมม่ขอรถเนี่ยต่อรอให้ตังค์ไม่ให้รถอขอให้แข็งแรงต่อรอให้ตังค์ไม่ให้แข็งแรงอะไรประมาณเนี้ยคือเราอาจจะให้ในสิ่งที่มันเหมาะสําหรับเราโดยที่เราอขอริสกี้แต่เอาลอให้เราไม่ป่วยใช่ถูกต้องมันก็เป็นการให้ในทางอ้อมเช่นเดียวกันครับจากนาทวีนะครับลุงป่วยไม่มาหกเดือนขอโทษ ไม่สบายมา6เดือนนะครับไปหาหมอทั้งแผนปัจจุบันและแผนไทยไม่พบโรคตอนนี้นอนอย่างเดียวกินไม่ได้น้ําหนักลดประมาณ30มสิบกิอายุเท่าไหร่ไม่ได้แจ้งบอกว่าอย่างเงี้ยมีโอกาสเป็นโรคมืดไหมไม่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 เสมอไปนะครับบางทีไปหาหมอที่ไม่เชี่ยวชาญไม่เจอโรคนี่เพราะไม่เชี่ยวชาญครับก็ไปหาที่หมอที่เชี่ยวชาญน,นะครับแล้วก็ถ้าอายุมากเนี่ยก็ต้องเผื่อไว้ส่วนนึงเกี่ยวกับ โรคชราต่างๆนี่นะมันก็เป็นปกติคืออะไรก็ไม่หายเพราะมันก็ตามวัยนะครับครับคําถามที่ไม่เกี่ยวข้องกับโรคมือเดี๋ยวผมจะถามไว้ตอนหลังเผื่อว่าไม่ทันนะครับเออเวลาจากนาราธิวาสฮะนี้แปลกมากเลยเวลาอยู่บ้านกลางคืนเนี่ยจะมีแสงกลมๆอยู่รอบตัววนอยู่รอบตัวบางทีก็พุ่งเข้าตัวพุ่งออกจากตัวเป็นทุกคืนแต่ถ้าไม่อยู่ที่บ้านแสงก็จะไม่มี และตอนจะเห็นตอนที่อยู่บ้านเท่านั้นอยากรู้ว่ามันคืออะไรเกี่ยวกับโรคมืดไหมมีอาการเจ็บปวดอะไรไหมไม่มีก็เฉยแล้วอย่าไปเล่าให้ใครฟังแล้ว<ม>ไม่ต้องมาเล่าให้โรคมืดฟังนะครับแม่ยายเคยเป็นโรคมืดมาห้าครั้งหายไปแล้วหายเรียบร้อยไปแปดเดือนละแต่ตอนนี้เริ่มกลับมามีเหมือนเดิมแล้ว เราจะมั่นใจหรือจะรู้ได้ยังไงว่าเป็นโรคมืดอีกหรือเปล่าก็นี่แหละเอาซีดีรุกยานีไหมอาไห่ฟังสักสามวันดูถ้ามีอาการหนักโดยเฉพาะช่วงทำมิบาดาะละหมาดไม่ได้แต่พอละหมาดปวดหัวปวดท้องพอพอเข้ามาซินเนี่ยอึดอัดหายใจไม่ออกอะไรแบบเนี้ยเนี่ยแสดงว่ายังมีโรคมืดอยู่คือโรคมืดนี่คือโรคมันจะผูกพันเกี่ยวกับการทำมิบาดะถูกต้องเพราะส่วนมากที่มาจัดการเนี่ยก็คือเชตตอนและเชตตอนไม่ต้องการให้มุสลิมทำมิบาด รพราะฉะนั้นสน่ห์รกชัดเจนครับอ่าบางคนก็มีนะที่มีโรคมืดใจบาดก็ยังทําสม่ําเสมอนะครับแต่อาการเขาเนี่ยจะมีมงุนหงิดอะไรอย่าง,อ,างอื่นคนเหล่านี้เนี่ยก็จะมีส่วนมากก็จะเป็นจะเป็นของที่บบกว่าที่มันล้าแล้วหรือที่มันเก่าแล้วอะครับ,รบใกล้จะหมดแล้วแต่ถ้ามาโดนของสดสดนี่นะครับก็จะมีอาการหนักตอนทํไอ้บาดครับครับอันนี้น่าสนใจและเช็คคงต้องตอบให้เคลียร์เพราะเยอะมากจริงๆนะครับจักรบี ซื้อรถมาแล้วจะให้เขาผูกคอรถได้ไหมไม่ได้เลยเดี๋ยนี้มีรับทำกันเนี่ยอิหมั่มทำนะไม่ได้ดูผูกคอดูหายใจไม่ออกผูกคอมอเตอร์ไซค์นะี้นี่ยของเขานะครับไม่ใช่ของเราครับอแถวเรือเรือด้วยนะดูหาว่ารถอย่างเดียวนะเรือมอเตอร์ไซค์รถรถกระบะรถบรรทุกอะไรก็ตามไอ้เรื่องผูกเรื่องพัน ผ้านี่นะมันเป็นรหัสมันเป็นปุกเสกเป็นอะไรของหมอดูนักเสศศาสตร,ร์ครับมุสลิมทาไม่ได้นะครับแถวบ้านผมเลยนะในกรุงเทพเลยนะกลางเม,มืองเลยเนี่ยนะมีรับเขาเรียกอะไรพร่มพรมให้กับรถมอเตอร์ไซค์เจิมก็มีเจอมอิมอืมกลางเมืองเลยนะครับอืเคยเห็นไหมผมเคยมีคนก็ส่งเมลให้โฟนเมลรถที่มีระบบเซฟตี้สูงที่สุดในโลก ผมเข้าไปดูนี่รถยังไงนี่ไม่ชนเลยเจอมทั้งคันอ๋อไม่ให้พาดิเจอมทั้งคันเลยโอ้โหเขาเขาเขาจะอย่างนั้นนะรถจะไม่ชนเลยใช่เลยก็จอดไว้เฉยอ่ะไม่ชนอืยินกับชัตอนต่างกันยังไงครับเช็ค ยินเนี่ยมีทั้งมุสลิมและกาเฟต์เชตตอนนี่คือกาเฟตอย่างเดียวหรือจะเป็นยินชั่วร้ายถึงแม้ว่าจะเป็นมุสลิมเชตตอนก็คือยินอ่าคือเชตตอนก็คือยินที่กาเฟตหรือชั่วแต่ยินเนี่ยมีทั้งดีทั้งไม่ดีแต่ส่วนมากเนี่ยเวลาเราจะเรียกยินที่ไม่ดีแม้ว่าจะเป็นกาเฟตหรือมุสลิมอะถ้าไม่ดีนะเช่นมีบางทียินมุสลิมก็มาแก้งอันนี้เชตอนเรียกเชตอนได้แต่ถ้ายินมุสลิมอะเรียกยินครับเพราะฉะนั้นในคุตตานเนี่ย จะใช้แบบนี้ถ้าเรื่องถ้าเรื่องัยตอนโดยเฉพาะตัวร้ายถ้ายินเนี่ยโวไอ้ซาบนาอเลิกะนัฟรันมินลจินนี่อิมียงนันกุรอานซงยินมาฟังกุรอานนบีจะใช้ยินเพราะเป็นยินมุมินดีนบีเคยสอนด้วยนะครับสอนอ่านกุรอานให้ฟังครับรู้สึกกลัวตลอดเวลาแต่ชอบอ่านกุรอานฟังกุรอานอยู่ตลอดเวลาชอบเก็บตัวอยู่คนเดียวชอบจ้องตาใส่ผู้อื่น สำหรที่เมื่อก่อนนี่ไม่เคยเป็นเลยแบบนี้อยากทราบว่าจะทํายังไงถึงจะหายละครับคืออ่านกุศอ่านดีชอบอยู่คนเดียวเนี่ยไม่ไม่เลวนะครับคนที่ชอบอยู่คนเดียวเนี่ยไม่เลวนะแต่อย่าอยู่ตลอดยี่สี่ชั่วโมงครับไม่ใช่คือเราใช้ชีวิตกับคนอื่นได้แต่เราต้องมีเวลาที่ชอบอยู่คนเดียวจัดการภายในของเราอะไร,รน,นี้อันนี้ไม่ไม่เลวเสมอแต่อที่ชอบจ้องตาคนอื่นอันนี้ไม่ดี แล้วไม่จําเป็นที่เกิดจากกรกมืดหรือจากอะไรแบบนี้นะมันอาจจะเกิดจากการที่เรามีความกล้าหาญมีความก้าวร้าวก้าวร้าวอันนี้ก็จะต้องต้องต้องฝึกอบรมในด้านมารยาทและจริยธรรมนิดหนึ่งนะครับแต่บางทีเนี่ยคนที่ที่จ้องนี่นะไม่ใช่หรอกเป็นคนเป็นคนเป็นคนซื่อสัตย์ไม่เป็นคนซื่ออ๋อตาใสเขาเรียกตาใสมองทำไมมองก็เป่าเขาไม่มีอะไรประมาณเนี้ย ถ้าท่านเป็นคนซื่อซื่อสัตย์ไม่มีอะไรนะก็พยายามปรับรนิสัยเท่านั้นแหละนะครับแต่ถ้าเป็นคนเก้าร้าวอม,มองดูอะไรเงี้ยชอบชอบจ้องหน้าคนอื่นอันนี้ไม่ควร,ครก็ควรที่จะฝึกอบรมเรื่องเรื่องนิสัยตรงนี้ด้วยครับ,รบก็จริงๆแล้วสมัยก่อนเนี่ยการมองหน้าคนอื่นเนี่ยแล้วก็ถ้าคนอื่นมองหน้าแล้วเขาต้องหลบเราผมมองว่าถ้าเราหลบเขาบ้างเนี่ยเราก็ไม่เป็นคนขี้ขลาดนะ เพราะว่าการทําแบบนี้เนี่ยเหมือนเหมือนบางคนเนี่ยเขานักเลงเขาเรียกคอมเมนต์กันใช่ซึ่งมันก็จะนําพาไปสู่การมีเรื่องมีราวได้นะก็มองหน้าเขาก็ต้องเขาก็ต้องส่งเลยมองหน้าอย่างนี้เนี่ยอมีเรื่องเหรอมีเรื่องอย่างนี้นะครับแากจะถามเช็คหน่อยครับมีไหมในในทัศน์ในทัศนะของอิสลามว่าด้วยการที่ไม่ต้องละหมาดนะเอาใหม่ อยากะสอบถามเชยกว่ามีไหมในทัศนะของอิสลามว่าด้วยเรื่องของการที่ไม่ต้องละหมาดผมได้ยินเรื่องนี้มาจากเพื่อนเขาบอกว่ามีผู้รู้ท่านหนึ่งเขาเรียนถึงจุดสุดยอดของศาสนาของศาสตร์อิสลามดังนั้นเขาไม่ต้องละหมาดอยากถามเช็กว่ามีด้วยเหรอครับเนี่ยแบบนี้จากฉบับกุยคือมันมีคนที่อ้างตัวเป็นมุสลิมแต่คนที่ถึงจุดนี้แล้วเนี่ยสิ้นสภาพความเป็นมุสลิม นี่นะครับ,รบมีพวกตริกัรซูฟีบางกลุ่มเท่านั้นนะครับ,รบที่บอกว่ามีสุดยอดนี่คือเขาเรียกกันในในในศาสตร์ของของพวกซูฟีเนี่ยเขาเรียกกันวัหดตุลวุจูดหรือวัหดตุลชูฮุดรัจเดตุลวุจุดเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมองเห็นเป็นอัลลอฮ์หมดแม้กระทั่งตัวเองมองว่าเป็นมองว่าตัวเองเนี่ยอัลลอฮ์มีอยู่ในตัวเ oh. ขาอบอกว่าถ้าถึงจุดนั้นแล้วเนี่ยจะไปละหมาททำไมก็ นี่อัลลอฮ์ลลอ,ลลอยู่อัลลอฮ์อยู่ในตัวแล้วนี่จะไปละหมาดทำไมก็อันนี้แน่นอนนะมันแบบว่ามันน,นั่นนะมีวิปดะตุทธุูดก็คือถึงจุดที่มองเห็นตัวเองยังไม่เห็นว่าอัลลอฮ์อยู่ในตัวแต่ทุกสิ่งทุกอย่างนี่มองเห็นเป็นอัลลอฮ์หมดแล้วโอ้โหไอทีลล่แบบนี้เนี่ยเขาบอกว่าจะละหมาดทำไมในเมื่อเราเห็นว่าอัลลอฮ์ใกล้ชิดขนาดนั้นเพราะเราละหมาดนี่จะได้ใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ แต่นี่เราใกล้แล้วถึงจุดนี้แล้วใกล้แล้วเนี่ยเรื่องอะไรเป็นละหมาดอันนี้ก็มีเหมือนกันเพราะฉะนั้นคนที่ถึงจุดนี้เนี่ยก็สิ้นสภาพความเป็นมุสลิมเพราะเท่ากับปฏิเสธบัญญัติของกุรอานชัดเจนเรื่องละหมาดนี่ชัดเจนครับเรื่องนี้เกี่ยวกับโรคมืดไม่ใช่ไม่เกี่ยวนะโรคมืดในในทางเรื่องกระซิบกระซาบของชิโตนอันนี้เนี่ยใช่อิบนาอิบีอัตโตอีเนี่ยเป็นพวกซูฟีที่อันดาลูสเนี่ย เขาบอกว่าเห็นใครบูชาจเวิตในศาสนสถานี่ยไเป็นตหนีเขาทําไมอ่ะเพราะอัลลอฮ์อยู่ในตัวเจวิตเขาบูชาเจวิตเขา้องบูชาอัลลอฮ์ก็ไม่ไม่ได้กาเฟตเลยอ่ะถ้าอย่างงี้เนี่ยโลกนี้อัลลอฮ์อยู่ทุกที่อ่ะก็เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นอัลลอฮ์ไปหมดเขามีบทกลอนบอกว่าสุนัขสุกรนี่ทั้งหมดเนี่ยเรื่องทั้งหมดเนี่ยเป็นอัลลอฮ์ไปหมดแค่มากคนเ่านี้สิ้นสภาพความเป็นมุสลิมครับ ว้าวขนาดนั้นนะเชคออันบอกว่าเวลาเปิดร้านตอนเช้ามีดูอาอะไรให้อ่านไหมคะจากนาราทิวาบก็มีดูอาที่มีในกุตอานเอาล์าให้กล่าวแก่คนที่มีทรัพย์สินเช่นชาวสวนที่ไม่ได้ขอดูอาไม่ได้อะไรลแล้วก็เอาล์าส่งบารให้สวนนี่มันม,มันพินาศไปหมดให้กล่าวว่ามาชาอัลลอฮ์ละกูตอิ่ละวลวลาอิซดะกะกุ ت ตะมาชาอัลล ل ฮ์ ละกู้ใจละทำไมนาเมื่อเข้าสวนของตัวเองไม่กล่าวมาเชาอัลลอฮ u ละกู้ใจละบิลละทุกสิ่งทุกอย่างด้วยพระประสงค์ลลอ a h พลังทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่ a ลอ a h ทำไมอะเห็นจะได้ไม่หลงเข้าบ้านเข้าสวนเข้าร้านโอ้ร้านชันห้างชันใหญ่ชันนู่นอย่างนี้เนี่ยไม่ทั้งหมดนี่อยู่ที่ลล l a ์พอเรานอบน้อมทำ้อมต่อ a l อ a ลเราจะเพิ่มพูนและบาริกให้ครับผมนะฮะอาครบนึกเป็นภาษาไทยก็ได้นะ อัลลอฮ์ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่พระองค์<ม>พลังทุกสิ่งทุกอย่างกำไรทุกองอยู่ที่พระองค์<ม>ได้โปรดให้ฉันมีความจำเร,ริมีบรารักัดด้วยเถิดครับผมผู้หญิงมีประจำเดือนนะครับหมดประจำเดือนในช่วงเวลาของอัสซี่แล้วซูรีต้องละหมาดด้วยไหมอลมุลามะคีลาบกันนะครับทัศน์นอุลมามะส่วนบอกก่ไม่ต้องแต่ทัศนาอลานุลามังท่านบอกว่าต้องเพราะรอะไร เพราะเวละละหมาดดูรีกาซรีเนี่ยมันเวลาเดียวกันเห็นคนที่เดินทางไหมครับอคนต้องรว,ร,วรวมรวมได้เขาบอกว่าต้องละหมาดด้วยนะครับอ่าแล้วก็ยังไงดีเช็คก็ถ้าอยู่ต้องนี้ก็ควรละหมาดครับละหมาดทั้งสองเวลาครับพี่น้องบอกให้แอบ,บถามเช็คด้วยนะครับแต่ผมก็ไม่รู้จะแอบ,บทําไม <c oughs> ก็พี่น้องจะได้รู้ด้วยนะครับ <c oughs> อายะที่เช็คบอกว่าอย่าสิ้นหวังในความเมตตาของอัลลอฮ์นั้นอยู่สุรออะไรอายะไหนครับซูมารนะครับอยายเท่าไหรนี่ไม่ขนาดนั้นนะครับ โซโลตะซูมารน่าจะใช่นะซูมารครับเปิดซูร์อัลบกร์ฟังแล้วทำงานไปด้วยพูดคุยกันไปด้วยจะผิดหรือเปล่าไม,มไม่ควรไม่ควรยกเว้นในกรณีบางการณีคนที่มีโรคมืดคนที่มีอะไรเนี่ยดับกุดอ่านไม่ได้ถ้าดับกุดอ่านนี่ก็จะเกิดอาการกระวนกระวายครับนะครับถ้าเปิดกุดอ่านเนี่ยไม่ได้เปิดกุดอ่านให้ตัวเองฟังแต่เปิดกุดอ่านเพื่อไล่ยิน<อ>เพื่อไล่ปัจจัยของยิน อันนั้นนะอันนั้นได้หรือมีบางคนเนี่ยที่ยังติดนิสยัยอันนี้ผมก็อารมณ์อวยให้ติดนิสัยฟังเพลงคือดูหนังสือได้แล้วก็ต้องมีเสียงอยู่ะะละผมก็เช็กถ้าไม่มีเพลงนี่ผมดูหนังสือไม่ได้ผมทํางานไม่เป็นขอเป็นกุศนได้ไหมอันแบบนี้เนี่ยได้จนกว่าจะหายนิสัยแบบ,บนี้นะก็คนมี้ะนะต้องยอมรับรบ,บางคนติดนิสยัยต้องมีเสียงบางคนนี่เนี่ยไม่นอนจนต้องมีต้องฟังกุศลฟังไป ครับพอนอนแล้วไม่ได้ฟังนี่บาปมันก็ไม่บาปชอลหรอครับครับผมนะฮะอ่ฮมดีลิลาครับคาถามก็ได้รับคําตอบทั้งหมดแล้วนะครับก็สุดท้ายนะครับเช็คช่วยตอบเรื่องตัวเลขหน่อยนะฮะก็เดี๋ยวพี่น้องจะบอกว่าฮาลิกาฮูเซนตั้งมาแล้วก็ไม่มีคําตอบมีครับฮะดิษท่านบีศาลาละเซลละมี่ทีนบีกัวอินลอฮวิตรุนยูฮับวิตรอัลลอฮ์ทรงเอกและชอบเลขที่มีมีเลขขี้นะแต่เรื่องนี้หมายถึงว่าในเรื่อง คุณงามความดีรเราจะกล่าวตตสเบียลเนี่ยใมสุภานนรเบ,บียลสุภานนรเบ,บียลอัลละถ้าเป็นเบรานี่ให้เป็นเลขคู่ให้เป็นเลขขี้แต่ใช่เคยบอกว่ามีท้นับว่าสิบครั้งสิบครั้งก็มีแต่ก็เป็นเลขคู่ไงอก็ใช่ดีแตม่มันคือมันไม่วายิบไงคือเขากะเนี่ยไอ้สิบครั้งเนที่เขากะอ,อ่าแต่เราเนี่ยเวลาจะทำเนี่ยแนะนํนานบีบอกว่าแนะนำอัลลอฮ์ทรงเอกะก,ก็จะชอบเลขขี่อย่างนั้นก็เราอุปมาได้ไหมว่าเก้าดีกว่า สิบเอ็ดดีกว่าอ่าถูกต้องอถูกต้องครับผมนะฮะอ่ะได้รับคาตอบกันทั้งเรื่องของศาสนาเรื่องของโรคมืดเรื่องของดุนยานะครับก็น่าจะอิ่มเอิบกันไปแล้วนะครับคืนนี้พี่น้องนอนกันหลับฝันดีไรนชาร์ล็อกพรุ่งนี้กลับมาพบกับรายการอื่นๆอีกนะครับจากทางสถานีแล้วก็มีอะไรก็ขอมาอัพพวกเราด้วยนะครับเราก็มีผิดพลาดพลั้งไปนะครับอะไรที่ พี่น้องคิดว่าไม่เห็นเหมาะสมอะไรยังไงก็สามารถเตือนมาทางรายการทางสถานีได้เสมอนะครับเพราะว่าไวชแนลนั้นเป็นของพี่น้องนะครับสำหรับวันนี้ผมผู้เส้นโมมินเดี๋ยวก่อนที่จะหมดรายการได้ครับก็อยากจะฝากไว้กับพี่น้องว่าช่วงเดือนธันวา t นี้เรารไม่ได้จัดงานไม่ได้จัดอีเวนต์ก็ขอความกรุณาจากพี่น้องนะครับก็บริจาคช่วยบริจาคเมื่ <laughs> <laughs> ะวันก่อนนี้มีพี่น้องโทรศัพท์มาบอกผู้เส้น <laughs> ไอเบอร์บัญชีเดิมหรือเปล่าผมบอกว่าเบอร์เดิมครับกะ เออเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยขึ้นเลยนะมีตังค์แล้วหรือไงไม่มียังไม่มีนะครับและมีโครงการใหญ่ที่เราจะย้ายตึกเนี่ยก็<ช>ต้องใช้ตังค์เยอะเหมือนตึกพรุ่งนี้จะมีการประชุมกันนะครับก็คงจะขอความช่วยเหลือจากพี่น้องอีกครั้งหนึ่งเอาละครับเช็คต้องขอจากลาพี่น้องจริงๆนะฮะเดี๋ยวจะไม่มีที่จอดรถด,ด้วยนะครับต้องจากลาพี่น้องไปครับวันนี้ให้เตาฟิกเวนชิ่าหนยะสลามอะญกุ้งมือเราเหมืตุลลอฮิวะบาประกาตกัน